ไปดูบรรยากาศการรับบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์การเลือกตั้งสสเขต 2 สงขลานะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างสุจริตโปร่งใสและพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ครับ ที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเข้ารับหีบบัตรวัสดุอุปกรณ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปี 2566 พร้อมตรวจเช็คความเรียบร้อยของอุปกรณ์ก่อนนำกลับไปยังหน่วยเลือกตั้งทั้ง 174 หน่วยในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ 2 อำเภอหาดใหญ่เฉพาะพื้นที่ตำบลหาดใหญ่ตำบลคลองแหและตำบลคลองอุตภเปามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับจำนวน 109,816 คนครับโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกซึ่งก่อนมอบหีบบัตรเลือกตั้งนะครับได้ชี้แจงขั้นตอนและกระบวนการต่างๆให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทราบพร้อมกับตรวจความเรียบร้อยของอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลือกตั้งก่อนส่งมอบนะครับ ทางนี้ก็ภายในหีบเลือกตั้งก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเลือกตั้งนะครับทั้งสมุดปากกาบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคูหาลงคะแนนแบบขีดคะแนนและบัตรเลือกตั้งตามจำนวนผู้มีสิทธิ์ในแต่ละหน่วยเลือกตั้งพร้อมทั้งแนะนำขั้นตอนการเก็บรักษาหีบเลือกตั้งโดยให้นำไปไว้ในสถานที่ปลอดภัยของแต่ละหน่วยครับ
ซึ่งหลังจากที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยได้ตรวจสอบอุปกรณ์การเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจความเรียบร้อยอีกครั้ง และรับรองก่อนจะนำหีบบัตรเลือกตั้งไปเก็บยังสถานที่ที่ปลอดภัย เพื่อนำไปใช้ในการเลือกตั้งของวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม และในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ คณะกรรมการจะลงพื้นที่หน่วยเลือกตั้งทั้งหมด เพื่อตรวจเยี่ยมและเช็คความพร้อมทั้งสถานที่และอุปกรณ์อีกครั้งค่ะทั้งนี้นะคะกกต.จังหวัดสงขลาก็ได้มีการซักซ้อมทำความเข้าใจกับกรรมการประจำหน่วย ที่จะมีการมารับหีบบัตรพร้อมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้เรียบร้อยแล้ว เน้นย้ำการทำงานที่ต้องสุจริตยุติธรรม วางตัวเป็นกลาง และนำข้อผิดพลาดที่ผ่านมามาเป็นบทเรียน และทำหน้าที่ครั้งนี้ให้เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายอย่างถูกต้องที่สุดค่ะ
โดยวันนี้ครับเป็นเพียงการส่งมอบหีบบัตรให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเท่านั้นนะครับรวมถึงการตรวจสอบความถูกต้องด้านเอกสารบัตรเลือกตั้งวัสดุอุปกรณ์ว่าครบถ้วนถูกต้องตามที่กำหนดไว้หรือไม่และจะมีการ ให้คณะอนุกรรมการการเลือกตั้งที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับลงตรวจหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยให้มีความพร้อมมากที่สุด
วัสดุอุปกรณ์ครับวันนี้ มากันเยอะมากก็กบน ทั้งหน่วยมากันเกือบครบทุกคนนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งรวมทั้งรปภอะไรก็มาครบก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะวันพรุ่งนี้ก็คือทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ได้ผ่านการอบรมจากวิทยากรจังหวัดวิทยากรเขตเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น เหมือนกับว่าเรามีการติวเข้มกับทุกคนที่จะ
นะครับชุดที่หนึ่ง
ปฏิบัติหน้าที่ในวันพรุ่งนี้ครับ
หน่วยที่ 1 ถึง
รวมถึงการเน้นย้ำกำชับ
10นะครับประกอบด้วยนางสาวจุลยาวิไลรัตน์
เรื่องความผิดพลาดที่ผ่านมา ให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ไม่ปฏิบัติอีก
นายทีฆทัศน์ทองบุญ
สิ่งหนึ่งครับที่อยากจะพูดเพิ่มเติมก็คือว่า
นะครับ เชิญที่เก้าอี้ที่โต๊ะด้านหลังเลยครับทางออกนะครับทางออกด้านทิศใต้
คนที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นกบนพวกนี้ ต้องวางตัวเป็นกลาง ไม่เป็นทางการเมือง